School Idol สัปดาห์นี้พบกับเด็กกิจกรรมสุดเท่ตัวแทนจากโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยนครปฐม
สวัสดีครับ มาโก้ครับ นายวิรัต แซ่จิ้ว โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยนครปฐมพระตำหนักสวนกุหลาบมัธยม กำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นม.5 สายการเรียนอังกฤษฝรั่งเศสครับ กิจกรรมที่เคยทำในโรงเรียนนะครับ เดินพาเหรดถือธงโรงเรียนในงานกีฬาสี และเดินแบบชุดอาเซียนในงานโรงเรียนครับ ผลงานที่ผ่านมานะครับ ถ่ายแฟชั่นเซ็ตในนิตยสารเซเว่นทีนฉบับเดือนสิงหาคม วีรกรรมสุดซ่าของผมนะครับ
ระหว่างที่ซ้อมถือธงโรงเรียนเพื่อเดินพาเหรดในงานกีฬาสีโรงเรียน ตอนนั้นผมหันไปคุยกับเพื่อนข้างหลังขณะที่ถือธงอยู่ธงก็เลยดันไปฟาดเพื่อนข้างหน้าจนหัวโนเลย ตกใจมากเลยครับ รีบขอโทษเป็นใหญ่เลยอะแล้วก็พาไปห้องพยาบาล
กิจกรรมซ่าชีวิตสุดขั้วที่ผมอยากทำวันนี้นะครับ คือกระโดดบันจี้จัมป์เพื่อทดสอบความกล้าของตัวเองด้วยความสูง 60 เมตรครับ
มาดูกันว่าน้องมาโก้กับการกระโดดบันจี้จัมป์ครั้งแรกในชีวิตจะเป็นยังไง ตอนนี้มาโก้ขึ้นไปยืนบนจุดสูงสุดเรียบร้อยแล้ว ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะกล้ากระโดดลงมาหรือไม่ เราไปลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ และแล้วน้องมาโก้ก็กระโดดลงมาได้อย่างสวยงาม เท่ซ่าแถมกล้าขนาดนี้ทางรายการรถโรงเรียน High School Reunion ก็ขอมอบ gift set เอสโคเลียน Orange Cola ให้ไปดื่มกันเลย